พามาถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆ ให้เบิ่งแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ป้าแพรเสิร์ฟปุ๋ยไว้ตอนดึกๆ เมื่อคืนนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เพิ่นก็เริ่มจะละลายแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ป้าแพรเสิร์ฟปุ๋ยไอ้สูตรเพนเลยเนาะ บัดนี้ป้าแพรก็จื่อมีได้แล้วเด้อบัดนี้ ว่าแต่ว่าปุ๋ยเด็กน้อยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยเด็กน้อย เดี๋ยวป้าแพรเป่าสูตรอีกทีนึงนะคะ ป้าแพรจื่อสูตรบ่ทันได้ค่ะ <laughs> ต้นก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ปุ๋ยก็เริ่มละลายแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ งามมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวก็มากลบโคนกลบเหง้าแล้วค่ะ นี่นะคะ หมอกก็ลงแฮงๆ เด้ เพิ่นก็สิซุ่มซื่นยามมื้อคืน ยามจำดึกนั่นนี่แหละค่ะพี่น้อง หมอกก็จะลงเป็นบางมื้อค่ะ ลงแฮงเป็นบางมื้อ นี่ป้าแพรถ่ายรุ่นที่ 3 ป้าแพรค่ะนี่นะคะ รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 2 ค่ะ รุ่นที่ 4 อ๋อ โอ้ย ขออภัยหลายๆ ค่ะ รุ่นที่ 4 ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ รุ่นที่ 4 ค่ะ ข้างหน้าป้าแพรนี่นะ รุ่นที่ 5 ค่ะ นี่นะคะ รุ่นที่ 5 รุ่นที่ 4 นี่นะคะ รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 2 ป้าแพรคุ้มนะคะ เดี๋ยวป้าแพรจะหักต่อไปนี่แหละค่ะ ถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะพี่น้องเด้อ นึกถึงสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เพื่อร่ำเพื่อรวยยิ่งๆ ขึ้นนะคะ คืออยู่ไขก็ฮักแพงกันคือเก่าค่ะพี่น้อง รุ่นที่ 5 รุ่นสุดท้ายของป้าแพร ป้าแพรหดมื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ ป้าแพรกลบปุ๋ยเสาก็แล้วเด้อ มื้อสองมื้อนี้แหละค่ะ แล้วป้าแพรก็ใส่ฝุ่นแล้วนะคะ นี่ป้าแพรใส่ฝุ่นแล้วจะเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ หดสองรุ่นค่ะมื้อนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ กำลังจะขึ้นไปตามเบิ่งเลยๆ นะคะพี่น้องเด้อ ส่งกำลังใจให้ป้าแพรด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ